เที่ยวประจวบคีรีขันธ์2 คืน 3 วัน ที่อ่าวประจวบเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง จุดเช็คอิน มีที่ฟินๆที่ไหนบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟิน แล้วไปปีนหน้าผา พาเลาะชายหาด สายมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรพลาด เพราะชายหาดมันยาวตั้ง 8 กิโล พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้ว ลุย intro มา
เอาละครับตอนนี้ผมมาถึงอ่าวประจวบแล้วนะครับอ่าวประจวบมันมีทีเด็ดอะไรและมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักอ่าวประจวบทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่กองบิน 5 นะครับ จนมาสิ้นสุดที่อุทยานเขาตาม่องไล่นะครับ ระหว่างทางมีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหนตามไปดูให้จบเลย เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักอ่าวประจวบกันก่อนทุกๆคน อ่าวประจวบเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกเนี่ยถ้าเราเริ่มจากกองบิน 5 นะครับ เราจะเห็นอ่าวประจวบเนี่ยเป็นชายหาดตลอดแนวไปเลยนะครับ จนไปถึงสะพานนะครับ สะพานนี้เราเรียกว่าสะพานบางนางลม หลังจากข้ามสะพานไปแล้วเนี่ยอ่าวประจวบก็จะเป็นสวนสนนะครับ ซึ่งจะมีต้นสนอยู่ตลอดชายหาดทั้งหมดเลย จนไปถึงเขาตาหม่องไล่นะทุกๆคน และนี่ก็คือที่พักของเรา เรามาพักที่นี่2 คืน ถือว่าเป็นที่พักราคาย่อมเยา แล้วก็สะอาดสมกับราคาทุกๆคน เริ่มต้นกันที่ต้นหาด ที่ต้นหาดแห่งนี้จะมีร้านกาแฟอเมซอน1ร้าน และก็จะมีร้านกาแฟพันธุ์ไทยอีก1ร้าน อยู่ห่างกันนิดเดียวเองทุกๆคน ขอกาแฟไม่ต้องกังวลนะ ว่ามาแล้วจะไม่มีกาแฟทาน มีแน่นอน อัดกาแฟกันให้ฉ่ำๆไปเลยทุกๆคน พิกัดที่2ก็คือเขาช่องกระจก มาที่นี่ก็ควรจะมาดูวิวของอ่าวประจวบแบบ 360 องศาเลยทุกๆคน เราจะต้องเดินขึ้นไปผ่านขั้นบันได 396 ขั้นนะท่านผู้ชม เราจะใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาทีก็ถึงยอดเขาแล้ว เมื่อมาถึงยอดเขาแล้วเนี่ย เราก็ควรมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันด้วยเด้อ ที่นี่เมื่อเราขึ้นมาเราก็สามารถมองเห็นวิว 360 องศาเลย และเราก็จะเห็นวิวด้านนี้ก็คือวิวด้านกองบิน 5 และอีกด้านหนึ่งก็คือวิวด้านทางเขาตาม่องไล่ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานบางนางลมนั่นเองทุกๆคน และนี่ก็เป็นวิวที่เรามองไปในเมืองประจวบ โอ้โห ดูสิทุกๆคน สวยมากอ่ะ โอ้ยชอบชอบ และเมื่อเราเดินลงไปด้านล่างนิดนึงเราก็จะเจอถ้ำตรงนี้นะครับ ใครที่มาก็ลองมาถ่ายรูปกันนะครับ แต่แนะนำให้ระวังลิงกันด้วยนะครับ เพราะว่าลิงมันเยอะมาก ระวังจะโดนกัดเด้อ พิกัดที่ 3 ก็คือจุดชมวิวสลานวิถี จุดชมวิวแห่งนี้เขาจะทำสะพานเนี่ยยื่นเข้าไปในทะเลเลย มันก็คล้ายๆกับท่าเรือนะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศตรงจุดนี้เนี่ยทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นมันโรแมนติกติดชึ่งมากทุกๆคน มาที่นี่อย่าลืมเข้ามาถ่ายรูปและเซลฟี่กันด้วยเด้อ รับรองจะติดใจสวยจริงๆ แม่ โอ้ย พิกัดที่ 4 ผมจะพาทุกคนมากินอาหารค่ำที่นี่ ที่นี่มีชื่อว่าครัวอินทาวซีฟู้ดแค่เราลองสั่งยำหอยแครงมาทุกคนบอกเลยว่ายำแซ่บน้ำลายแตกฝอยเลยวิมันแซ่บจริงๆ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเขาก็เด็ดเผ็ดจนปากบวมกันเลยทีเดียวทุกๆคน โอ้ยแซ่บ พิกัดที่ 5 ช่วงเช้าๆตรงบริเวณตรงข้ามศาลเจ้าเล่าปุงเท่ากงมาประจวบเนี่ยเขาจะมีชาวประมงเนี่ยนำหมึกกระตอยขึ้นมาขาย แล้วก็มาส่งให้พ่อค้าแม่ค้า นักท่องเที่ยวก็สามารถซื้อแบ่งไปได้นะทุกๆคน เอาไปปรุงอาหารได้ด้วย ดูสิ สดๆ ใสๆ ยิบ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 เลยทุกๆคน โอ้ย น่ากินจริงๆเลย พิกัดที่ 6 จุดชมวิวที่สะพานบางนางลม เมื่อเราขับรถผ่านจุดชมวิวสลานวิถีมา แล้วก็ผ่านเขาช่องกระจกมาเนี่ย เราก็จะมาเจอจุดชมวิวที่สะพานบางนางลม ตรงเนี้ยจะเป็นปากน้ำแล้วก็มีป่าชายเลนเข้าไปข้างใน มุมถ่ายรูปบอกเลยว่าสวยมาก โดยเฉพาะถ้าเราขึ้นไปบนเขาช่องกระจกนะ แล้วถ่ายลงมาเนี่ย เราก็จะเห็นสะพานชัดเจนมาก ดูเอาเองดิ สวยมากตรงเนี้ย สวยไหม สวย สวยดิพ่อคนสวยมาก พิกัดที่ 7 ชายหาดสวนสน บริเวณนี้นะครับของอ่าวประจวบก็จะมีต้นสนเนี่ยตลอดแนวชายหาดไปเลยนะทุกๆคน ซึ่งมันแตกต่างจากส่วนที่ติดกับกองบิน 5 นะครับทุกๆคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราขับรถผ่านสะพานบางนางลมมาเนี่ยเราก็จะเจอสวนสนเนี่ยอยู่ขวามือตลอดแนวชายหาดเลย และก็บริเวณนี้นะครับ จะมีร้านอาหารและโรงแรมเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ และก็จะมีสำนักงานออฟฟิศของหน่วยงานราชการตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วยทุกๆคน พิกัดที่ 8 ก็คือชุมชนเขาตาม่องล่ายนะครับ ทุกคนเรามาถึงตรงนี้ก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะทุกๆคน ตรงเนี้ยจะเป็นจุดสิ้นสุดของอ่าวประจวบนั่นเองทุกๆคน ภายในชุมชนแห่งเนี้ยเขาจะทำอาชีพประมง มีอวนปู อวนปลา และก็มีของสดๆเนี่ยมาจากทะเลนะมาขายด้วย และที่ปลายสุดของเส้นทางนี้ก็จะมีร้านอาหารครัวบ้านพ่อ อยู่ที่ปลายสุดของอ่าวเลย ลองเข้าไปรับประทานกันดูได้นะ แต่ผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าตอนเย็นเราจะไปเดินที่ตลาดนัดที่อยู่ด้านหน้าสลานวิถี เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึงนะครับ ทุกๆคน และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของอ่าวประจวบอยู่ตรงป้ายตรงนี้นะทุกๆคน พิกัดที่ 9 อ่าวน้อย ผมคิดว่าหลายๆ คนยังไม่รู้จักตรงนี้ว่ามันมีอะไรดี เราจะขับรถเข้าไปที่อ่าวน้อย เพื่อจะไปเก็บภาพวิวภูเขาของเขาตาหมองไล่ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆ คนคงยังไม่เคยมาตรงจุดนี้แน่นอนอ่ะมาดูกันเลยว่ามัน unseen แค่ไหนทุกๆ คนเนี่ยครับ เราจะเห็นปลายเขาของเขาตาหมองไล่อยู่ตรงอ่าวน้อยนี่ทุกๆ คน เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพตรงนี้กัน นี่คือตลาดนัดเลียบชายหาด บริเวณสลานวิถีจะมีทุกวันศุกร์และเสาร์ใครมาเที่ยววันศุกร์หรือวันเสาร์ก็อย่าลืมมาเดินกินอาหารที่นี่กัน เพราะอาหารเยอะมาก และตลาดนี้ยาวมากๆทุกๆคน อย่าลืมมาเดินกินกันล่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และพิกัดที่ 10 ที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือ พิชิตเขาล้อมหมวกทุกคน ถึงแล้วโว้ย
วู้
เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็มาต่อคิวลงทะเบียนเลยนะทุกๆคน เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเท่านั้น ใครมาช้ากว่านั้น กลับบ้านนอนเด้อบอกไว้ก่อน วันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาลงทะเบียน 400 คนแล้ว โอ้โห ก่อนที่จะขึ้นเขาทุกคนมาทำความเข้าใจกฎกติกาของที่นี่ก่อน กฎกติกาของปี 2568 นะครับ เขาจะเปิดให้ขึ้นเฉพาะวันหยุดหรือวันหยุดยาว 3 วันขึ้นไป และก็เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 9 โมงนะครับ แล้วก็ค่าบัตรขึ้นเขานะครับ 40 บาทต่อคนนะครับ และวันที่ผมมาก็คือวันที่ 12 คือวันอาทิตย์ของเดือนตุลาปี 2568 นะทุกๆคน จะเห็นว่าเดือนตุลาปีนี้เขาเปิด 3 วันคือวันที่ 11 12 และ 13 เท่านั้น ส่วนเดือนถัดไปก็จะเป็น 5 6 7 ธันวาคม และวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ข้ามจนไปถึงวันที่ 1 2 3 4 มกราคม 2569 นะทุกๆคนใครมาเจอคลิปนี้นั่นคือหมายถึงผมทำคลิปวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ยังไงอย่าหลงปีกันด้วยเด้อ ส่วนอุปกรณ์ในการปีนเขาถ้าใครไม่มีก็สามารถมาซื้อที่หน้างานได้เลย มีทุกอย่างหมวกรองเท้า ถุงมือ ยาดม ยาลม ยาหมองมีหมด รวมไปถึงอาหารชากาแฟที่นี่ก็มี เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็สามารถมากินข้าวที่นี่ได้นะทุกๆคน หรืออย่าลืมซื้อขึ้นไปข้างบนด้วยเด้อเพราะว่าอาจจะหิวได้
ก่อนที่เราจะขึ้นเขานะครับ มาดูรายละเอียดกันก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ 1.
ถุงมือต้องเป็นถุงมือแบบนี้นะครับ ที่สามารถจับเชือก เพราะว่าข้างบนมันจะชันอย่างนี้นะครับ ต้องปีนเชือกนะครับสองเรื่องรองเท้านะครับ รองเท้าควรจะเป็นรองเท้าที่มีดอกหรือรองเท้าเดินป่านั่นเองนะครับสามเรื่องน้ำน้ำเนี่ยควรจะมี2ขวดนะครับ ไป1ขวด แล้วก็ลง1ขวด เพราะเวลาเราเดินขึ้นเนี่ย เราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเหมือนกัน และจะไปอยู่ข้างบนอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วจะลงกลับอีกประมาณ1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นจะรวมแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เรื่องอาหารนะครับ ก็ถ้าใครตื่นเช้านะครับ ก็ควรจะกินอาหารก่อน หรือถ้ากินอยากจะมากินอาหารบนนี้ก็ได้ก็เอาใส่เป้หรือถุงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นไปกินข้างบนนะครับ เพราะด้านล่างเขามีอาหารขายมีกาแฟขายนะครับนี่บัตรที่เราได้มานะครับ ราคา 40 บาท แล้วก็เราได้ขึ้นตอน 6:40 นะครับ เป็นบัตรสีส้มนะครับ ให้สังเกตลูกศรตรงนี้ โอเค
เขาล้อมหมวกเนี่ยสูงแค่ 280 เมตรเท่านั้นนะทุกๆคน อันนี้ผมถ่ายจากอ่าวประจวบเข้าไปที่กองบิน 5 นะทุกๆคน สวยมากเลย เอาละได้เวลาปีนเขากันแล้วทุกๆคน การเดินขึ้นเขาจะแบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกก็จะเดินไปตามขั้นบันไดนะครับ จะมีทั้งหมด 496 ขั้น ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นการไต่เชือกแล้วนะครับ จะเป็นการปีนเชือก เพราะฉะนั้นถุงมือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะสูงและชันมากๆเลยทุกๆคน เอ้า ออกเดินทางได้ และตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาเรียบร้อยทุกๆคนเว้ย
ถึงแล้วโว้ย
ก็ต้องถือว่ามันสุดจริงๆทุกๆคน คุ้มค่ากับความเหนื่อยที่เราได้ปีนขึ้นมา เดี๋ยวมาดูรูปสวยๆกันเลยทุกคน